ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita สวัสดีทุกคนจากปุญญาอิตาลีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ทางตอนใต้นะคะ มาอีกแล้วค่ะ ขับรถปวดหลังมาก นั่งมาหลายชั่วโมงมากนะคะ 10 กว่าชั่วโมงจุกๆค่ะ ขาเดียวนะคะ แล้วก็แวะกินข้าวตามปั๊มตามอะไรไป เราออกจากครีมาวันเสาร์นะคะ เพราะว่าเฟเด้ไม่ได้ทำงาน แล้วก็ขับรถกันมาเรื่อยๆตั้งแต่เช้าค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แน่นอนว่ากิจกรรมสุดหรรษาของน้องเฟเด้ก็คือออกมาเดินตลาดขายของวินเทจอีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเดิมนะคะที่เลกเช่ค่ะ กำลังวนหาที่จอดรถนะคะ ก็ที่จอดรถเนี่ยมันจะเป็นเส้นสีฟ้าค่ะ เป็นที่จอดรถที่จ่ายตังค์นะคะ ถ้าเป็นเส้นสีขาวบนพื้นนี่ก็คือจอดฟรีค่ะ ไม่เสียตังค์ ถ้าเป็นสีเหลืองนี่ก็คือเป็นของคนในพื้นที่เป็นของ Resident ที่จอดได้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังวนหาที่จอดรถเส้นสีฟ้าอยู่นะคะ I think we can go that road no? It's more chance. หลังมากก็เลยไปแวะซื้อหมอนอีเกียมานะคะ มาไว้ด้านหลังอย่างเงี้ยให้นั่งสบายเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ยังปวดหลังอยู่ค่ะ อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ แป้งเพิ่งจะหายป่วยก็เดินทางมาที่บ้านทางตอนใต้แล้ว ส่วนตอนนี้น้องเฟเดติดหวัดของแป้งไปแล้วค่ะ แต่ว่าต่อให้ป่วยขนาดไหนนะคะ ก็ลากสังขารตัวเองออกมาเดินตลาดขายของวินเทจเหมือนเดิม เหนื่อยแค่ไหน ขี้เกียจแค่ไหนก็ต้องตื่นมาเดินตลาดขายของวินเทจเนี่ย ไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้ค่ะ ช่วงหน้าร้อนที่อิตาลีเนี่ยจะมีวันหยุดยาวเยอะๆเลยค่ะ ใครจะมาเที่ยวนี่อาจจะต้องเช็ควันเดินทางกันหน่อยนะคะ และถ้าตรงกับวันหยุดยาวของที่นี่เนี่ย คนอิตาเลียนก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลไปปิกนิกบนภูเขาหรือว่าไปช้อปปิ้ง โรงแรมช่วงนั้นก็จะแพง รถไฟก็คนเยอะค่ะ รถบนท้องถนนก็ติด ส่วนวันนี้ก็มาเดินตลาดขายของวินเทจใกล้ๆบ้านเหมือนเดิมนะคะ ที่เมืองเลกเช่ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้เฟเด้จะซื้ออะไรกลับบ้านบ้าง พูดไม่ทันขาดคำละสายตาจากน้องแป๊บเดียวเนี่ยก็เดินเข้าไปดิวของแล้วค่ะ ความสนุกของการซื้อของที่ตลาดแบบนี้คือการต่อราคาค่ะทุกคน แต่ว่าที่นี่เนี่ยต้องจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ เพิ่งจะจอดรถเลี้ยวเข้าตลาดได้ไม่ถึง 2 นาที เฟเด้ก็ได้ของติดไม้ติดมือมาชิ้นแรก เทคนิคการต่อราคาของเฟเด้ก็คือถ้าต่อราคาแล้วลดไม่ได้มาก ก็จะหาของที่อยากได้ในร้านนั่นเลยค่ะ ซื้อเป็น 2 ชิ้นแล้วก็ลดราคาไปอีก บางทีนี่ซื้อชิ้นเดียวไม่ค่อยลดค่ะ จะต้องซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไป เดินเอาของไปเก็บที่รถก่อนนะคะ แล้วก็มาเดินต่อกันค่ะ เดินมาเจอร้านประจำค่ะ ที่เราซื้อโต๊ะบนชั้นดาดฟ้าไป เดินเนียนๆมาทักทายหน่อยค่ะ เพราะว่าเฟเด้เล็งสินค้าในร้านไว้เผื่อได้ส่วนลด เดินไม่ถึง 5 นาทีน้องก็ได้สินค้าชิ้นที่ 2 ที่ 3 แล้วค่ะ คนเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้ คู่แข่งเฟเด้เยอะมากค่ะ เอาอีกแล้วค่ะทุกคนน้องนั่งแล้วค่ะ ถ้าเฟเด้แสดงปฏิกิริยาแบบนี้แสดงว่ามีโอกาสซื้อสูง วันนี้ท่าทางรถของเราจะกลายเป็นรถบรรทุกของค่ะทุกคน ตอนแรกแพนว่าจะเดินเล่นตลาดแล้วก็ไปเดินเล่นในตัวเมืองนิดนึงหากาแฟจิบ ตอนนี้เฟเด้หลุดโฟกัสมากค่ะ ไม่ดงไม่เดินมาแล้ว เน้นจะกลับบ้านอย่างเดียว ไม่มีอะไรฉุดเขาอยู่ค่ะ มาดูกันว่าเราจะขนของใส่ในรถได้ไหม แอบดีใจเหมือนกันค่ะที่ซื้อรถคันใหญ่เพราะว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากๆ อีกแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับการช้อปปิ้งของน้องเฟเด้นะคะ เต็มหลังรถเลยค่ะ
Was starting from 360 euro, no? In the end, if I buy for 100, this guy says the same brand.
Crazy. Really?
Titoni Oliver, you know, in the market, I don't believe much.
เดี๋ยวจะพาไปซื้อผลไม้ที่เขาวางขายข้างทางกันนะคะ ลมแรงมาก ดูต้นไม้
Ciao.
Ciao.
Buongiorno.
Buongiorno.
Prego, assaggiate.
Mi sono rimaste, oddio, queste qua dunque rimane 7,99, queste due mezze cose, queste qua 8, quella colonna 8 e queste qua invece a 6 euro. Se volete 2 kg 10 ve le posso dare. E quelle, sì, risparmiate 2 euro.
We can go for the one €6 and then half of it.
Quello
2 euro calci.
Viaggio da 8.
ลมแรงมากค่ะ ตอนแรกมีกะว่าจะทำบาร์บีคิวกัน ที่ชั้นดาดฟ้าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าลมแรงมากๆ
Basta così?
Posto, grazie.
Do you have cash? I have small money.
Allora, 8 euro tutto. Grazie a voi, una buona domenica.
A te, ciao.
Grazie, ciao.
Grazie, ciao.
ทาดา ทุกคนคะจำคลิปวิดีโอรอบก่อนได้ไหมคะ ที่เราถ่ายรูปไปตั้งแต่เริ่มปลูกต้นกระบองเพชรค่ะ มันไม่ได้โตขนาดนี้นะคะ ดูค่ะ 3 อาทิตย์ที่ไม่อยู่บ้านนะคะ มัน แตกใบแตกกิ่งออกมานะคะ กลายเป็นต้นที่ใหญ่มาก ต้นนี้คือใหญ่สุดเลยนะคะ แบบแตกออกมาหลายกิ่งหลายใบมาก นี่กำลังคิดอยู่ว่ากระถางมันจะพอหรือเปล่า ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองค่ะ เพิ่งจะมาเริ่มก่อไฟตั้งเตาบาร์บีคิวนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าที่ซื้อมาจากตลาดขายของวินเทจนะคะ โดยปกติแล้วตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็น กระเป๋าเดินทางค่ะ เอาไว้ใส่ของนะคะ กระเป๋าเดินทางที่ไม่ได้ใช้แล้วที่มันพังแล้วนะคะ แต่คืออยากคงความคอนเซปต์ให้มันดูแบบความเป็น local มาก เราก็เลยซื้อเป็นตัวตะกร้านี้มาเปลี่ยนค่ะ ตลกคนขายมากนะคะ เขาบอกว่าฉันจะขายให้เธอแต่เธอต้องฟัง story ของตัวตะกร้านี้ก่อนค่ะ ตะกร้านี้มาจากบ้านของเขานะคะ ตั้งแต่สมัยวัยเด็กค่ะ เพราะว่าตะกร้านี้น้ำหนักคือมันจะมีความเบานะคะ เขาก็จะถือตะกร้านี้แหละ ไปเก็บพวกผักผลไม้ในสวนนะคะ และนั่นแหละค่ะคือ story ก่อนที่จะได้ซื้อมา ต้นกระบองเพชรที่ตอนซื้อมาเนี่ยเป็นรูปมิกกี้เมาส์แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นมิกกี้เมาส์แล้วค่ะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยเฟเด้มีร้านขายเนื้อร้านประจำค่ะ พอมีเตาบาร์บีคิวเป็นของตัวเองแล้วมีร้านขายเนื้อเจ้าประจำแล้วก็ก่อไฟมันทุกอาทิตย์ไปเลย เดี๋ยวนี้เนี่ยก่อไฟมืออาชีพขึ้นมากนะคะ แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วควันก็น้อยด้วย ไม่เหมือนครั้งแรกที่เราใช้เตาบาร์บีคิวค่ะ ควันขโมงไปเลย เคยถามเฟเด้เหมือนกันนะคะว่าไม่อยากออกไปเล่นกับเพื่อนหรือว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างหรอ อย่างที่บอกเขาว่าน้องเฟเด้เนี่ยเป็นหนุ่ม introvert ชอบอยู่บ้านค่ะทำกิจกรรมที่บ้าน เราก็เลยจะไม่ได้ค่อยเห็น moment ที่เฟเด้ออกไปข้างนอกกับเพื่อนไปดื่มไปสังสรรค์บ้าง I keep it for tonight. ลมแรงมาก ทุกคนคะด้วยความที่ลมมันแรงมากค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ดื่มไวน์กันนะคะ เพราะว่ากลัวแก้วเนี่ยจะปลิว แต่วันนี้เนี่ยเฟเด้ซื้อเนื้อโทมาฮอคมาค่ะ จะไม่ดื่มคู่กับไวน์ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเปิดไวน์เสร็จแล้วมาดูกันนะคะว่าแป้งตั้งแก้วไวน์ยังไงไม่ให้ล้มค่ะ กลัวกินเนื้อไม่อิ่มค่ะก็เลยแอบซื้อไก่มาด้วย เพิ่งเคยลองทานไก่ที่โรยด้วยผงปาปริก้าแบบหวานนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคนรสชาติมันจะนัวๆเดี๋ยวเราจะเริ่มทานพวกผักแล้วก็ไก่กันก่อนนะคะ ส่วนเนื้อโทมาฮอคเนี่ยเราจะย่างด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ ทานข้าวกับเฟเด้นี่อาจจะยาวนานหน่อยนะคะ เพราะว่าพิธีการหรือว่าอาหารที่น้องทำแต่ละอย่างเนี่ยนานมากๆ ตั้งแต่อยู่กับเฟเด้มาเนี่ยแทบจะไม่เห็นเฟเด้เนี่ยทานอาหารสำเร็จรูปเลยนะคะ คนอะไรมาม่าก็ไม่ทานค่ะ จะกินอาหารพวกแปรรูปหน่อยก็จะเป็นพวกไส้กรอกแฮมซาลามี่ค่ะ ไม่ต้องถามถึงข้าวกล่องเซเว่นเลยค่ะ เฟเด้ก็คงจะไม่ทาน แต่ว่าเป็นทั้งบ้านนะคะ คุณพ่อก็ไม่ทาน พี่ชายก็ไม่ทานค่ะ น่าจะเป็นวัฒนธรรมการทานอาหารของคนที่นี่เขา ทานอาหารอิ่มแล้วมาตบท้ายด้วยผลไม้ค่ะ เชอรี่ที่เราแวะซื้อกันมา ล้างทำความสะอาดมาแล้วค่ะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ซื้อมา 8 ยูโรค่ะ ราคาประมาณ 280 บาทไทยค่ะ จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงหน้าบ้านเนี่ยเขามีซ่อมถนนค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่จากอาราเดลปุญญาอิตาลีค่ะทุกคน ไม่ว่าจะย้ายไปไหนไปประเทศไหนชีวิตก็ยังเป็นแม่บ้านสาวเหมือนเดิมนะคะ ตื่นเช้ามาก็ทำความสะอาดก่อนเลย เฟเด้เนี่ยไม่ได้หยุดนะคะ แต่ว่าทำงานค่ะ น้อง work from home ค่ะ แล้วก็ทำงานได้ทุกที่ ประชุมตลอดค่ะ หูฟังนี่ติดหูตลอดเลย แล้ววันนี้ที่บ้านเราก็มีช่างมาอีกแล้วค่ะ ช่างมาทุกรอบเลย เป็นช่างหน้าต่างที่จะมาติดระบบเปิดปิดค่ะ ตรงห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว รีโนเวทบ้านนี่ไม่ได้เสร็จง่ายนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ แถวบ้านนี่คือเงียบสงบมากๆค่ะทุกคน คนอยู่ไม่เยอะนะคะ เสียงรถเนี่ยก็ไม่เยอะ เห็นบ้านข้างๆนี่เหมือนร้าง แต่ไม่ใช่นะคะ มีคนอยู่ค่ะ ต้นกระบองเพชรที่ตรงระเบียงเราก็สูงเหมือนกันพอๆกับชั้นบนเลยค่ะ และนี่คือโซฟาค่ะ เราเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อเฟเด้ประชุมแล้วปวดหลังจะได้เอนหลังบ้าง เดี๋ยวมาดูของอีกชิ้นที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานกันนะคะ กล่องเหล็กค่ะ เอามาตั้งในห้องนี้เอาไว้ใส่ไวน์กัน ชอบบ้านหลังนี้มากค่ะ มีมุมให้จิบกาแฟในตอนเช้าด้วย แล้วระเบียงฝั่งนี้นะคะ มีแดดส่องในตอนเช้าประมาณ 9 โมง 10 โมง วางเก้าอี้นั่งสังเคราะห์แสงได้ค่ะ ระหว่างที่เฟเด้ทำงานไปเนี่ยเราก็ทำงานบ้านไปนะคะ ไปค่ะทุกคนขึ้นไปซักผ้าชั้นดาดฟ้ากัน ซักผ้าทิ้งไว้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงอาหารกลางวันวันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำครัวเฉพาะกิจกันค่ะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเรามีช่างอยู่นะคะกำลังต่อหน้าต่างที่ห้องครัวอยู่ค่ะ เราก็เลยใช้พื้นที่ในห้องครัวเนี่ยทำอาหารไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราก็เลยแบกครัวขึ้นมาที่ชั้นดาดฟ้า เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรแซ่บๆทานกันค่ะ เมนูแซ่บๆของเราวันนี้อาจจะไม่ถูกใจชาวอิตาเลียนนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะทำไก่ต้มน้ำปลาค่ะ แล้วกลิ่นเนี่ยบางคนเขาก็ไม่คุ้นเคยคุ้นชินกับกลิ่นน้ำปลานะคะ ก็เลยกลัวว่าจะโดนคอรหา ด้านล่างก็เลยขนครัวแบกครัวขึ้นมาข้างบนค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน เราจะใช้ตราไคร้ค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะ รากแป้งไม่มีนะคะ แป้งมีแต่ผักชีแบบนี้ แล้วซึ่งน้องห่อเหี่ยวมากนะคะ น่าสงสารมาก หอมค่ะ เราใช้เตาแก๊สด้านล่างไม่ได้นะคะ เราก็เลยจะใช้หม้อหุงข้าวในการต้มค่ะ สูตรแบบเด็กหอนะคะ แต่ก่อนแป้งก็ใช้พวกหม้อหุงข้าวนี่แหละค่ะทำอาหาร สภาพอาจจะเยินนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้มานานแล้ว ไก่ของเราค่ะ ด้วยความที่วันนี้นี่มีลมแรงนะคะ กระเทียมของเรานี่ปลิวว่อนเลยค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจากการใส่เครื่องเทศที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเทียมตะไคร้แล้วก็ใบผักชีค่ะ เราก็จะเพิ่มความหอมเผ็ดร้อนด้วยพริกไทย จากนั้นเราก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ พอดีว่าลืมไก่ไว้ในช่องแช่แข็งค่ะ ไก่ก็เลยติดกันเป็นแผล เป็นการทำอาหารแบบทุลักทุเลมากนะคะ แดดก็ร้อนมาก เครื่องปรุงแป้งไม่มีอะไรมากค่ะ แป้งก็จะใช้เป็นเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ แล้วแป้งก็จะใส่กิโกแมนลงไปด้วยนิดนึงเพื่อให้สีมันสวยค่ะ เมนูนี้ง่ายมากค่ะ ตั้งหม้อทิ้งไว้แล้วก็ไปหาอะไรทำ กลับมาอีกทีประมาณ 20 นาทีก็ได้ไก่ต้มน้ำปลาแบบนี้แล้ว ระหว่างที่ต้มไปเรื่อยๆนี่ก็ขยันมาพลิกไก่ด้วยนะคะ ไก่จะได้อยู่ใต้น้ำตลอด แต่ว่าไก่แป้งนี่เกือบไหม้นะคะ เพราะว่าใส่น้ำน้อยไปนิดนึง เมนูไก่ต้มน้ำปลาฉบับเด็กหอ แต่ใส่น้ำปลาได้ไม่เยอะมากค่ะ เพราะกลัวว่ากลิ่นมันจะคละคลุ้ง เฟเดทานด้วยไม่ได้ค่ะ น้องก็เลยทานเป็นขนมปังโฟคาชา ส่วนน้ำซุปนี่ห้ามซดนะคะ เพราะว่าโซเดียมหนักมาก เอามาราดข้าวได้นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าห้ามกินหมดนะคะ กินเค็มเยอะเดี๋ยวหน้าบวมค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วช่วงบ่ายก็ขึ้นมาตากผ้านะคะ เพราะว่าแดดกำลังดี วันนี้มีลมด้วยผ้าต้องแห้งไวมากๆแน่ๆเลย แต่ว่าตากผ้าที่นี่ต้องใช้ตัวหนีบนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าผ้าปลิวแล้วนี่ปลิวเลยนะคะ ผ้าปลิวแต่ละทีนี่คือปลิวไปไหนไม่รู้ค่ะ ตามเก็บไม่ได้แล้ว อยู่อิตาลีกับแป้งดอเช่วิต้าวันนี้แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนของเราก็จะอยู่บ้านทางตอนใต้ยาวๆเลย มาเปิดประสบการณ์ชีวิตของคน local ที่ทางตอนใต้ด้วยกันค่ะทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แป้งด้วยค่ะ